สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติและ 3 มิติ โดยใช้โปรแกรม GeoGebra เป็นสื่อในการสอน ไปชมกันเลยค่ะ เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติและ 3 มิติ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมารู้จักเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติกันก่อนเลย เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติก็คือเป็นการนำเวกเตอร์มาเขียนบนระนาบของแกน x และแกน y ค่ะ ดังรูปเลย จากรูปนะคะ เราก็จะได้เวกเตอร์ u ในระบบพิกัดฉาก เขียนแทนได้หลายอย่างเลยค่ะ ดังนี้ เมื่อ AB ของเรานะคะเป็นจำนวนจริง i และ j คือเวกเตอร์ 1 หน่วย ในแนวแกน x และแกน y ตามลำดับค่ะ และในกรณีที่ทราบจุดเริ่มต้นและจุดปลายของเวกเตอร์นะคะ ดังรูปนี้ ถ้า px 1 y 1 และ qx 2 y 2 เป็นจุดใดๆในระบบพิกัดฉาก แล้วจะได้ว่าเวกเตอร์ pq ของเราเท่ากับ x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1 หรือ x 2ลบ x 1 i บวก y 2ลบ y 1 j แล้วแต่เพื่อนๆจะเขียนกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของเรา กำหนดให้จุด A คู่อันดับ 1 2 และจุด B คู่อันดับ 3 4 จงหาเวกเตอร์ AB จาก PQ นะคะ ก็คือจากเวกเตอร์ PQ ของเราเท่ากับ x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1 ดังนั้นเราก็จะได้เวกเตอร์ AB ของเรา x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1 เช่นกัน จากนั้นเราจะแทนค่าลงไปนะคะ โดยตามสูตรนะคะ x 2ลบ x 1 ก็คือ x 2ของเราก็คือ 3 x 1ของเราก็คือ 1 เราก็จะได้เป็น 3ลบ1 y 2ของเราก็คือ 4 y 1ของเราก็คือ 2 เราก็จะได้เป็น 4ลบ2 นี่ค่ะ จากนั้น 3ลบ1เท่ากับ 2 4ลบ2ก็เท่ากับ 2 นะคะ ก็จะได้ดังนี้เลย ดังนั้นเรามาสรุปว่าเวกเตอร์ AB ของเราเท่ากับ 2 2 หรือเราจะเขียนเป็นรูปแบบที่เราได้ให้ตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ก็คือ อาจจะเขียนเป็น 2i บวก 2j ก็ได้นะคะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาหาเวกเตอร์ในปริภูมิ 2 มิติโดยใช้โปรแกรม GeoGebra นะคะ ซึ่งเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และเราก็จะมาหาค่าเวกเตอร์นะคะ จากตัวอย่างที่ 1 ของเรานะคะ โจทย์ก็คือกำหนดให้จุด A ค่า x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 2 และจุด B ค่า x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 4 จงหาเวกเตอร์จาก A ไป B นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะหาค่าเวกเตอร์นะคะ เราก็ต้องพอตจุดก่อนนะคะ โดยเราจะพอตจุด A นะคะ แล้วก็จะพิมพ์วงเล็บ A เท่ากับ 1 B เท่ากับ 2 แล้วก็กด Enter นะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้จุด A ในกราฟนะคะ และต่อมาจุด B ของเราก็คือ B เท่ากับ 3 y เท่ากับ 4 กด Enter นะคะ ก็จะได้จุด B ดังนี้ค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะมาหาค่าเวกเตอร์ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะกดเลือกเวกเตอร์ระหว่างจุด 2 จุดนะคะ กดจุด A ไปยังจุด B ค่ะ ค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ x เท่ากับ 2 และ y เท่ากับ 2 ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวกเตอร์ AB ก็จะเท่ากับ x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 2 ค่ะ
ต่อไปนะคะ เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติ เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ จะประกอบด้วย 3 แกนก็คือแกน x แกน y และแกน z ซึ่งตั้งฉากซึ่งกันและกัน นี่ค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็น 8 ส่วนเรียกว่าอัฒภาคนะคะ โดยจะมีเวกเตอร์ 1 หน่วย i j และ k ชี้ในทิศทางบวกของแกน x แกน y และแกน z ตามลำดับ จากรูปนะคะ ในระบบพิกัดฉากจะเขียนแทนด้วย เวกเตอร์ OP เท่ากับ x y z หรือเท่ากับ xi บวก yj บวก zk นั่นเองค่ะ จะคล้ายๆกับเวกเตอร์ 2 มิติ แต่เราแค่เพิ่มมาอีก 1 แกนก็คือแกน z ค่ะสำหรับเวกเตอร์ที่จุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดกำเนิดจะมีข้อกำหนดดังนี้ค่ะ ถ้า p1 x1 y1 z1 เป็นจุดเริ่มต้นและ p2 x2 y2 z2 เป็นจุดสิ้นสุดนะคะ เราก็จะได้เวกเตอร์ p1 p2 เท่ากับ x2 ลบ x1 y2 ลบ y1 z2 ลบ z1 หรือเท่ากับ x2 ลบ x1i บวก y2 ลบ y1j บวก z2 ลบ z1k ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ของเรานะคะ กำหนดให้จุด A คู่อันดับ 10 2 ลบ 3 และจุด B คู่อันดับ 4 3 7 จงหาเวกเตอร์ AB ค่ะ จากเวกเตอร์ p1 p2 เท่ากับ x2 ลบ x1 y2 ลบ y1 z2 ลบ z1 ก็จะได้เวกเตอร์ AB เท่ากับ 4 ลบ 10 3 ลบ 2 7 ลบลบ 3 4ลบ10ก็จะได้เท่ากับลบ6 3ลบ2จะได้เท่ากับ1 7ลบลบ3ก็จะได้เท่ากับ10ค่ะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเวกเตอร์ AB ของเราเท่ากับลบ6 1 10 หรือเราจะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือลบ 6i บวก 1j บวก 10k นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาหาค่าเวกเตอร์นะคะจากตัวอย่างที่ 2 กำหนดให้จุด A x เท่ากับ 10 y เท่ากับ 2 และ z เท่ากับลบ3นะคะ และจุด B x เท่ากับ 4 y เท่ากับ 3 และ z เท่ากับ 7 นะคะ จงหาค่าเวกเตอร์จาก A ไป B นะคะ ในปริภูมิ 3 มิตินะคะ ซึ่งจากโปรแกรมของเรานะคะ มันยังเป็น 2 มิติอยู่นะคะ เราก็จะกดตรงนี้แล้วก็จุด 3 จุดกดปิดแท็บนี้ไปก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าว่างนะคะ แล้วก็จะมากดเลือกที่จุด 3 จุด แล้วก็กดมุมมองกราฟิกแบบ 3D นะคะ ก็จะได้กราฟเป็น 3 มิติขึ้นมานะคะ ซึ่งจากโจทย์ของเรานะคะกำหนดให้จุด A นะคะ แล้วก็จะป้อนค่าจุด A นะคะกดกลับ กดวงเล็บ x เท่ากับ 10 y เท่ากับ 2 และ z เท่ากับลบ3นะคะ กด enter นะคะ แล้วก็จะได้จุด A เท่ากับ 10 x เท่ากับ 10 z เท่ากับ 2 และ y เท่ากับลบ3นะคะ แล้วก็จะกดเห็นจุด A ในกราฟนะคะ ต่อมาจุด B ก็จะกดป้อนเหมือนเดิมนะคะ กดวงเล็บ x เท่ากับ 4 y เท่ากับ 3 และ z เท่ากับ 7 กด enter นะคะ ก็จะได้จุด B เป็นแบบนี้ กราฟของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และเราจะมาหาค่าเวกเตอร์นะคะ โดยการเลือกเวกเตอร์ระหว่างจุด 2 จุดนะคะ แล้วก็กดที่จุด A ไปยังจุด B เหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ค่าของเวกเตอร์ A ไป B นะคะ x เท่ากับลบ6 y เท่ากับ 1 และ z เท่ากับ 10 ค่ะ
จัดทำโดย นางสาวธัญพัฒน์ ไชยโย นางสาวพรรณิภา หิรัญโท และนางสาววราภรณ์ อรรถมนัส วันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ